สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปลองเครื่องเสียงกันนะครับ ไปลองตู้ซับวูเฟอร์นะครับ เป็นตู้ Active Sub มี amp ในตัวนะครับ ไปกันเลยครับ ครับวันนี้มาทดสอบตู้ sub นะครับ ตู้ sub Active Sub เป็นตู้ sub มี amp ในตัวนะครับ ที่ออกแบบและประกอบขึ้นมานะครับ เป็นงาน handmade นะครับ อันนี้คือ มี sub นะครับ เดี๋ยวผมจะกด sub ออกนะครับ เนี่ยครับ ถ้าวิทยุติดรถมาเดิมๆไม่มีซับวูเฟอร์ก็ประมาณนี้ครับ พอเราติดตั้ง sub นะครับ เป็น Active Sub ที่มี amp ในตัวนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งเองได้นะครับ ตัวนี้ครับ พอ sub ตัวนี้มี power amp ในตัวนะครับ มี volume เร่ง ตู้ sub เร่งเลเวล นะ ตามคลิปเก่าที่ทำให้ดูนะครับ แล้วก็ติดตั้งง่ายเพียงเรามี วิทยุนะครับ วิทยุแล้วก็มี preamp หนึ่งตัวนะครับ บางวิทยุบางตัวที่มีช่อง sub แล้วก็ไม่ต้องใช้ preamp นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามากด sub ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ มันก็เพิ่มความสุนทรีในการฟัง เครื่องเสียงในรถอีก ครับ ก็หายง่วงได้ครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานของซับนะครับ ครับ นี่คือตู้ต้นแบบนะครับ ใช้ดอกลำโพงซับวูเฟอร์แปดร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็ติด power module ข้างหลัง ตู้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองฟังเพลงลูกทุ่งดูบ้างนะครับ เร่งสัก
หอบใจโซโซ
ห้า
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อร
อันนี้มีเบสนะครับมีเบส
วย การเงินมันติด
ลอง ตัดเบสออก
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
นี่ครับตัดเบสออกครับ อ่าใส่เบสครับ
ลูกมันคนจน
ใส่เบส
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ
วันยิ่งจนแทนอ
ก็เสียง เสียงต่างกันมากเลยครับเพิ่มเบสขึ้นมาเยอะเลยครับ
ขอพรหลวงพ่อช่วย ที อำเภอภาชี
ต้อง ต้องอยู่ที่การจูนเสียงเบสด้วยนะครับ
อยุธยามุ่งมาด้วยใจ
จูนให้มันทันเสียงกลางครับ
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ถ้าจูนไม่ดีก็เสียงเบสไม่ทันเสียงกลางนะครับ
สานต่องานเต็มที
อันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่า
่ อยู่ก็ร่มเย็น
<laughs> คือเสียงกลางไปแล้วเราได้ยินแล้วแต่เสียงเบสมาทีหลังเนี่ย
คนก็ห้ามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี
อันนี้ผม มาจูนหน่อยหนึ่ง
เป็นบุญที่ลูกได้มา
และจูนที่ preamp ได้ครับแล้วก็จูนที่ตัว
ตั้งนะโมสามจบ
power amp ที่ sub
ต่อด้วยคาถา
ที่ตู้ sub ได้ด้วย
บูชาหลวงพ่อ
ถ้ามี preamp ช่วยก็จะดีครับ
วิมลเหรียญชนะจนขึ้นคอ
ซึ่ง preamp ราคาทุกวันนี้ก็สี่ร้อย
สวมเลดพันล้าน
สามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบบาทก็มี
ที่ข้อมือขวา
แยก sub นะครับ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า
อ่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนเพลงใหม่ดูนะครับ
ศิษย์หลวงพ่อร วย
เราเปลี่ยนเป็น เพลงกอดสาวเถียงนะ
ฝากใจ
เพลงนี้จะเบสดีหน่อยนะ ก็รอฟังดูครับ เร่งเลยนะ เร่งตรงที่มีเพลงเลย อ่าลองฟังดูครับ เพลงนี้สังเกตง่ายครับเพราะว่ามันมีเสียงกลางเสียงตี snare ถ้า snare มันมากับเสียงเบสเนี่ยก็คือเสียงเบสมาทันเสียงกลาง
สิให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตายมึงฮู้บ
นะเสียงเบสกระเดื่องกระเดื่องเหยียบตึกเสียงกลางก็จะมา
่ บ่ได้สนมือสั่นวันดีไผสิมีแห้งก็สร้างทอ
เสียง snare ก็ดังตึก ด้วยนะ
บ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสิหน้าบ้านปานกระโดง
อ่า ก็ถือว่าโอเคครับ
ก็หักสิตายแต่สุดท้ายยังหลุดคงมันอยู่บ่ได้อยากอายเขา
ในงบ ในงบแค่นี้นะครับถือว่าใช้ได้ครับ
โอ้ น้ำตาตกลงโจกจากบอกมันจังสิพอพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ
เน้น เน้นฟังในในรถนะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน ดอกมันวัตต์น้อยและแอมก็วัตต์น้อยครับ
เครียดให้คักคักเบิดเหล่าจักว่าจักให้ก็ยังบ่ตา
งบ งบจำกัดนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับ
ย ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอโอ้ มาเมื่อยแต่เบื่อสิคิด
ก็กระหึ่มในรถครับกระหึ่มในรถ
ฮอดได้แต่กอดเสาเทียงแนมไปกองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาเพราะตายยังเห็นแต่ภาพเก่าเก่ากูคิดฮอดเขา โอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดถ้าไปกับสายลมซาหลีกไปคือเบาสิเอาคืนบ่ได้
อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ คงขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ
ให้เราเข้าปากก็มักแต่น้ำตาไหลห้องเอิ้นใส่เสียง
เป็นการทดสอบให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
มา
ผลิตนะครับ
เด้อ
แล้วก็จะ ขายนะครับโพสต์ขายใน ออนไลน์นะครับขายออนไลน์นะครับขอรอติดตามดูนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีว่าขายที่ไหนกันบ้างนะครับสวัสดีครับ